ทุกคนครับคลิปในวันนี้เนี่ยมีน้องๆกลุ่มหนึ่งนะครับขอผมมานะครับพี่อุ้มครับสอนไต่แรงโซโล่สายเดินเกมนะครับวันนี้เนี่ยผมก็จะมาสอนนะครับแต่บอกก่อนนะครับ skill ตัวละครเนี่ยเราจะเอา skill อะไรก็ได้นะครับซึ่งเกมนี้เนี่ยผมใช้เป็นโคโน่แม็กซิมเคลลี่นะครับผมแล้วก็ไฮยาโตะนะครับสี่ตัวละครที่ผมใช้หลักๆเลยนะครับผมถ้าพร้อมแล้วนะครับก็ไปดูกันเลยครับผมมาดูซิว่าอุ้มเมอร์จะพาเพื่อนเนี่ยสอนไต่แรงช่ำขนาดไหนครับผมไปดูกันเลย อุ้มเมอร์เปิดร้านขายดีเกม Free Fire อาร์ วี แล้วนะครับ สามารถไปเลือกซื้อได้ที่แฟนเพจ อุ้มเมอร์ Shop นะครับคุ้มสุดๆ ไม่มีการโกงการเกรียนแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ลิงก์เพจอุ้มเมอร์ Shop อยู่ใต้คลิปนี้นะครับผม สตรีม Free Fire ทุกวันตอน เจ็ดโมงเช้าเป็นต้นไปที่เพจอุ้มเมอร์นะครับ ลิงก์เพจ live stream อยู่ใต้คลิปนะครับผม มาครับทุกคนครับได้เวลาลุยครับผมเทคนิคการโดดครับผมแนะนำว่าให้โดดเมืองที่แบบว่าเราถนัดแล้วกันนะครับสำหรับสายเดินเกมนะเป็นเมืองที่แบบว่าเรารู้จักเหลี่ยมมุมในการเล่นนะครับเหลี่ยมหลบนะครับเหลี่ยมถอยออกมานะฮะเหลี่ยมฟาร์มเหลี่ยมในการบู๊นะฮะเหลี่ยมดักอะไรประมาณนี้นะฮะคือแบบช่ำจัดอ่ะเออผมก็จะมีอยู่ทั้งหมดสามเมืองครับเป็นเมืองที่ผมรู้สึกว่าจะถนัดที่สุดนะครับใน Free Fire นะก็จะมีหอดูดาวครับหอนาฬิกาแล้วก็เมืองพีครับผมซึ่งเกมนี้นะผมก็จะโดดที่หอดูดาวให้ดูกันและกันนะครับผมกันและกันเออถูกแล้วมั้งผมอาจจะพูดสลับปรับไปปรับมานะทุกคนครับขอโทษด้วยเด้อ ไปลุยกันเลยดีกว่าฮะหอดูเดวของเราจังหวะนี้จะไหวหรือเปล่าน่าจะมีตัวเนี่ยผมว่าเหมือนจะไปก่อนเราด้วยฮะให้เขาใส่กันก่อนแล้วกันครับผมไม่อยากจะยุ่งนะเรื่องนี้ข้าไม่ขอแจมแล้วกันนะไม่นางสูงตูนั่นนะมีที่ดิด เฮ้ยถึงถึง ถึงนี่เฮ้ยเออถึงอยู่ได้อยู่ได้อยู่ในเวลา farming ของอุ้มเมอร์ครับผมสี่สิบแปดคนก็ถือว่าตึงอยู่นะทำไปเล่นไปนะฮะ แรงแดงหมายถึงว่าแรงผมแดงเลยตอนนี้แดงเถือกเลยไม่บวกเลย <coughs> โอเคสายโซโล่ต้องระวังนะครับผมระหว่างนี้เนี่ยเราก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับระหว่างที่ฟาร์มก็ฟังเสียงดีๆนะฮะต้องมีหูฟังที่แบบว่าแยกซ้ายขวานะฮะการเล่นโซโล่นี่หูฟังจะทำเป็นมากๆครับผมอุ้ยมันปืนเซตม่วงนี่ว่าเฮ้ยหรอ ข้าวสมิดา น่าเล่นมากเลยนะปืนเซตม่วงนะ แต่เราไม่อยากเล่นนายว่ะนายมันไกลเกินไป ปืน เอ เอ็น แต่ความจริงปืน เอ เอ็น ก็น่าเล่นนะทุกคนมันก็แรงอยู่นะครับไม่ได้เบาขนาดนั้นนะแต่คนไม่ค่อยนิยมกันไงประเด็นทุกคนครับตอนนี้เนี่ยผมฟาร์มกุญแจมาได้หนึ่งอันนะฮะถือว่าเราเจอของดีแล้วทุกคนครับมันจะทำให้เราแบบนั้นฟาร์มฟูได้แบบรวดเร็วครับผมคือจะเรียกว่ามันเป็นทางลัดของเกม Free Fire ก็ว่าได้นะสำหรับการไต่แรงแบบนี้นะโอเคเดี๋ยวผมไปเปิดกุญแจเลยแล้วกันครับผมถ้าได้กุญแจแบบนี้คือแบบเอาสบายละคือแบบไม่ต้องหาเวลาแบบไปฟาร์มเยอะแล้วทุกคนครับแนะนำว่าให้เปิดหอคอยเลยนะครับทุกคนครับอย่ารอช้านะครับเพราะว่ากุญแจเนี่ยมันก็เหมือนเป็นวงฟ้าชนิดหนึ่งเว้ยทุกคนที่แบบว่ามีของฟูนะครับพร้อมเล่นเลยนะต้องระวังครับผมยืนนิ่งไม่ได้ฮะเดี๋ยวตุยฮะ เพราะว่ามันมีคนเห็นเราเว้ยโอ้เรียนยังเยอะเยอะจัดโอเคได้อยู่จังหวะนี้ได้เวลาลุยของเราครับผม แต่เสียดายครับผมเกาะไม่มีครับผมมาหลังจากที่เราฟาร์มฟูแล้วนะครับค่อนข้างที่จะมีไอวงไอวอนครับมีกงมีเกาะนะครับพร้อมทุกอย่างแล้วนะเดินเกมเลยนะครับผมก็จะเดินเกมฝั่งวงฟ้าแล้วกันนะครับอยากได้ เอ็ม โฟร์ ของแต่งนะไม่ใช่อะไรฮะเป็นปืน เอ็ม โฟร์ ที่แบบว่าดีสำหรับผมนะสายโซโล่คือแบบถ้าเจอปืนนี้คือต้องเล่นนะทุกคนผมบอกเลยเป็นปืนที่ดีมากๆเนี่ยปืนนี้ เอ็ม โฟร์ น้องๆในช่องผมเนี่ยชอบบอกว่าพี่ครับ ไอ ดี ผมโดนแฮกครับพี่ครับช่วยผมหน่อยโอเคเดี๋ยววันนี้เนี่ยผมก็จะมาช่วยครับผมแอปนี้เลยครับผมแอป NoxCleaner ครับผมช่วยสแกนกำจัดไวรัสและค้นหาแอปที่มีความเสี่ยงป้องกันข้อมูลส่วนตัวให้ปลอดภัยครับผมบอกเลยว่าไม่มีทางที่จะแฮกได้แน่นอนครับผมเดี๋ยวเรามาดูฟังก์ชันของเจ้าตัวแอป NoxCleaner กันบ้างนะครับผมฟังก์ชันแรกนะครับผมก็จะเป็นฟังก์ชันเคลียร์ขยะนะครับช่วยลบขยะออกจากมือถือแก้ปัญหาพื้นที่ความจำไม่พอช่วยให้โทรศัพท์เนี่ยทำงานไม่หนักนะครับฟังก์ชันต่อไปนะครับเพิ่มความเร็วของเกมนะครับช่วยปิดแอปที่กำลังทำงานเบื้องหลังนะครับช่วยให้มือถือของเพื่อนๆเนี่ยรันเกมได้อย่างเต็มที่นะครับผมฟังก์ชันต่อไปนะครับสแกนและกำจัดไวรัสนะครับเวลาไปท่องเว็บมาต่างๆเนี่ยกลัวติดไวรัสกลัวจะโดนแฮก ไอ ดี นะครับผมกดเข้าฟังก์ชันนี้ครับผมก็จะสแกนและกำจัดไวรัสในโทรศัพท์ไปครับผมทำให้โทรศัพท์เนี่ยปลอดภัยแน่นอน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับทุกคนครับสำหรับแอป NoxCleaner นะครับสามารถดาวน์โหลดได้ที่ Google Play Store นะครับในระบบ Android เท่านั้นนะครับทุกคนครับผมเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนะครับผมอย่าลืมพากันไปโหลดเยอะๆนะครับผมสายเกมเมอร์สายเล่นเกมทุกคนนะครับต้องมีติดเครื่องครับผมทำให้เครื่องหนีเร็วขึ้นเล่นเกมก็ไวนะครับยังปลอดภัยจากไวรัสที่จะมาแฮก ไอ ดี ของเราอีกครับทุกคนครับคือแบบว่าโคตรดีเวอร์ครับทุกคนครับต้องมีติดเครื่องกันไว้แล้วนะครับผมแต่เราก็ยังไม่เจอคนครับด้านหน้ามีตัวผมเปิดไปเลยครับเปิดไปเลยครับตรงนี้ฮะ โอ้โหโดนหัวแต่ไม่ดาวครับผมแต่ผมจะตายพันยานครับเอเลนเทอร์ครับผม ไอวอร์ดันมาก่อนเนี่ยต้องไปพันยาตรงนี้ครับผม เดี๋ยวเขาจะดันเราฮะชิบหายแล้ว โหอยู่ตรงด้านหน้าผมด้วย มาดิ ยอมเสียเลือดครับผม อ้าวมาดิ เรียบร้อยแค่นั้นแหละ ให้สองเม็ดนะครับนอนคุยกับรากมะม่วงไปเลยนะฮะฟาร์มของของเราก่อนนะฮะ เฮ้ยด้านหน้ามีตัวเปิดไปฮะ เรียบร้อย <laughs> เอ็ม โฟร์ ของแต่งแพ้ เอ็ม โฟร์ ธรรมดาครับน้องๆพี่เมอร์ตัวตึงมันตึงแค่ไหนถามก่อนมาผมได้ เอ็ม โฟร์ ของแต่งแล้วมาใช่แน่เลยร้อยเปอร์เซ็นต์ทรงเนี้ยเสียงแบบนี้คือแบบรู้เลยนะ รู้จักทรงจักเหลี่ยมเลยนะเดี๋ยวผมไปแลกเกาะกันก่อนนะฮะทุกคนครับเกาะก็จำเป็นมากๆนะสำหรับเรานะได้มาทั้งหมดสอง kill แล้วครับการเล่นโซโล่คือเราจะต้องมีประมาณห้า kill นะครับในการเล่นโซโล่นะแลกเกาะครับผมโอเคครบทุกอย่างฮะแล้วก็แลกโดนด้วยครับผมของเยอะจัดอะไม่ใช่อะไรนะทุกคนต้องได้ประมาณห้า kill นะครับแรงเราถึงจะบวกเต็มนะทุกคนก็คือมันจะบวกแบบเยอะมากๆนะครับผมถ้าแบบเราได้สาม kill เนี่ยถามว่ามันบวกไหมมันไม่บวกเต็มนะฮะเอ่อคือ damage kill ของ Free Fire นี่คือมันจะบวกเต็มประมาณห้านะครับประมาณห้าตัวฮะแล้วมีตัวผมเปิดไปตรงนี้เรียบร้อยตกใจหมดเลย กำลังอธิบายอยู่เลยครับผม มาจ้าเอตรงนี้ได้ไงวะเนี่ย ถามจริงผมว่าผมต้องทิ้งยาลงว่ะมา ทิ้งออกหนึ่งกล่องครับผมเพื่อแลกกับเอเลนเทอร์สามอันครับผม จะได้แบบต้านพิษของ วี เอส หน่อยละกันฮะระหว่างเดินก็เดินเปิด map ดูครับผมวงบีบแถวลงเก็บเครื่องบินครับผมเอ้ยไม่ใช่โรงไฟฟ้ากับโรงงานนะฮะเฮ้ยด้านหน้ามีตัวครับผมนั่งเก็บของอยู่เปิดไปฮะ เปิดไปฮะเรียบร้อย ทำไมเขานั่งนิ่งจังวะทุกคนได้สี่ kill แล้วครับตอนนี้เราขาดอีกหนึ่ง kill ครับผม damage เราถึงจะบวกเต็มครับผมน่าจะเล็งหัวว่ะนึกว่าจะแบบตึงจัดนะตัวนี้นะนั่งนิ่งเลยนะ น่าจะมาเจ็บ เอ็น เจ็ดสิบเก้า ครับผมถ้าเจอของซ่อมกรอบแบบนี้นะครับให้เก็บนะฮะเห็นปะเพราะว่ามันจะทำให้เราเนี่ยถึกขึ้นนะทุกคนถึกแบบถึกจัดๆอ่ะแค่นั้นแหละผมพูดเลยคือแบบเก็บมาไม่เสียเปล่าอะครับของซ่อมกรอบแบบนี้นะเดี๋ยวผมก็จะเดินอ้อมเข้าวงกันละกันนะฮะกันและกันคืออะไรวะผมพูดสลับว่ะผมจะเดินอ้อมเข้าวงและกันนะเออน่าจะถูกแล้วแหละสลับคำมากในช่วงนี้นะฮะถ้าเราไปเล่นฝั่งโรงไฟฟ้าเนี่ยน่าจะได้เปรียบนะครับแต่ทางเข้าโรงไฟฟ้าเนี่ยมันจะโล่งนิดนึงนะฮะดังนั้นต้องระวังนะครับผมยังดีครับผมที่เรามี ice wall ประมาณยี่สิบกว่าลูกครับผมปา
อุ้ย ปาดสเปกเลยอ่ะ
สเปคเลยอ่ะขนาดอัดคลิปตอนค่ำนะยังมีคนติดตามขอบคุณมากๆนะฮะใครที่กดติดตามแฟนเพจอุ้มเมอร์นะครับผม airdrop นี้โอ้โห ice wall อีกครับผม ice wall ผมสามสิบลูกทุกคนเกินไป โอ้โหเกินไปจริงว่ะ ice wall สามสิบลูกครับวัยรุ่นตึงแค่ไหนถามใจเธอดูผมบอกเลยนะครับว่าข้อเสียของการเปิดโดรนเนี่ยถ้าเราเปิดตำแหน่งปุ๊บเนี่ยศัตรูเนี่ยเขาจะคาดคำนวณเราเว้ยเฮ้ยว่าเอ้ยโดรนตรงนี้มันโผล่มาตรงนี้แสดงว่าเอ้ยตรงนี้มันมีคนนี่หว่าเดี๋ยวเราดักหน้าวงดีกว่าซึ่งอันนี้เนี่ยผมเปิดนะโอกาสที่ศัตรูฝั่งด้านหน้าเนี่ยฝั่งนู้นเนี่ยจะดักเราก็คือสูงมากๆนะดังนั้นก็ต้องระวังนะครับผมเดี๋ยวผมก็จะเดินเกมเข้าฝั่งโรงไฟฟ้าก่อนแล้วกันครับผมการเดินโล่งๆเนี่ยโอกาสที่เราจะพลาดคือมันสูงมากๆนะครับถ้าแบบเกมไหนมันไม่จำเป็นจริงๆผมไม่แนะนำให้แบบว่าเรามาเดินโล่งๆแบบนี้นะครับเพราะว่าเราจะโดนลุมหลายทางครับผมอาจจะโดนแบบหน้าหลังก็ได้นะการเดินโล่งๆเนี่ยอันตรายมากๆนะครับผมในการไต่แรงโซโล่นะถ้าเราเดินดีๆนะควรจะเดินแบบข้างๆต้นไม้นะครับผมหรือว่าจะเป็นเหลี่ยมที่แบบว่ามีบ้านหลบศัตรูมีรั้วหลบศัตรูอะไรประมาณนี้นะโอเคครับผมถือว่าผมเลือกถูกนะที่ผมมาฟาร์มโรงไฟฟ้านะครับผมไม่ใช่ฟาร์มโรงไฟฟ้าเด็ที่ผมเลือกเข้าฝั่งโรงไฟฟ้านะครับเพราะว่าวงบีบตรงนี้ครับอ๋อเพราะว่าถ้าวงบีบตรงนี้เนี่ยมันจะทำให้เราเล่นง่ายขึ้นนะฮะแบบง่ายขึ้นมากๆทุกคนคือแบบไม่ต้องไปเสี่ยงกับตัวด้านหน้าที่จะดักวงเรานะแล้วก็ถือว่าโชคดีครั้งครับผมที่มาเจอกับที่เปิด map ครับผมเปิดไปเลยห้าของดีครับโอเควงอยู่ตรงนี้ครับผมสบายแล้วจังหวะเนี้ยสบายแล้วตะมูตะมีละอุ้มเมอร์บอกเลย ตะมูตะมีละได้เวลาดักครับผมตอนนี้ประมาณสิบวินะฮะวงเริ่มบีบแล้วนะจะพาดักฆ่าคนกันนะดักเอาคิวกันนะยังไงก็ต้องมีตัวตามเรามาครับผมด้านนอกวงคือมาเต็มแน่นอนอ้าวชิบหายละจะดักเขาแต่ดันตกซะงั้น ตกได้ไงก่อนเขาจะเห็นเราหรือเปล่าฮะ อ่าหรือเหมือนจะเห็นแล้วฮะผม แต่งตัวสไตล์นักแข่งด้วยครับเปิดไปครับตรงนี้ แตก เดี๋ยวเราต้องปาระเบิดครับผมเซตระเบิดเลย ระเบิดไปฮะ มีรถมาอีกคันหนึ่งครับผม อ่าได้มาหนึ่งคิวฮะจังหวะนี้ เปิดไปไม่ดาว ด้านในครับผมมีตัว มาดิใส่ปะล่ะ มาดิใส่ปะล่ะ ไม่ได้ตึงหรอกนะ รู้จักอูเมอร์สเต็ปนักแข่งก่อนน้องแค่นั้นแหละมาฮะหก kill ครับผมชิวๆที่นิวยอร์กครับในเวลาลุยต่อแล้วครับถ้าวงบีบนะเดี๋ยวเราค่อยปล่อยโดรนแล้วกันนะฮะการที่เราซื้อโดรนมานี่คือมันคุ้มตรงที่แบบว่าเราเห็นตำแหน่งของศัตรูนะเมื่อกี้ผมได้ยินเสียงคนยิง วี เอส เว้ยมาจากตรงนี้นะน่าจะแอบอยู่หลังโกดังครับผมอ๋อด้านข้างนี่เองเดี๋ยวละด้านบนโห นายบอกแบบนั้นเลยเหรอเพื่อนถ้านายจะบอกแบบนี้นะเอาระเบิดเราไปกินไหม ระเบิดมีนะ อุ้ยเป็นลิงเป็นลิง ไอวอลมาก่อนจุกก่อน เปิดไปหัวแตกมาดิตึงๆเชิงกรครับผมเจ็ดคิวชิวที่นิวยอร์ก นี่เป็นไงล่ะอูเมอร์ ตึงวะล่ะวงบีประมาณสิบวิแล้วครับผมต้องรีบเข้าวงนะฮะจังหวะนี้ฮะเรามีโดรนอยู่ทั้งหมดสามอันครับผมเปิดให้หมดเลยนะฮะด้านหน้าจะมีตัวดักเรานะครับ น่าจะชัดเจนนั้นอ่ะผมว่ามีตัวดักตรง airdrop ไอวอลเราเยอะด้วยนะครับ ตั้งไปก่อนฮะปล่อยโดรนครับผมหลังเข้าตัวหนึ่งครับผมพยายามเคลียร์หลังก่อนก็ได้ครับเพราะว่าตัวด้านหน้าเนี่ยเขาน่าจะยิงกับอีกตัวหนึ่งนะผมดูทรงเพราะว่าคนเหลือเจ็ดไงเอ้ยคนเหลือสี่ไง ไม่ใช่เจ็ดนะด้านหน้ามีตัวผมอุ้ย เฮ้ย อีสอง เอ็ม เจ็ดสิบเก้า เม็ดเดียวรู้เรื่องฮะเรียบร้อยครับผม จบที่หนึ่งในห้าก็ถือว่าบวกเต็มระดับปานกลางนะครับผมแต่ถ้าจบที่หนึ่งในสามเนี่ยจะบวกเต็มแบบระดับสูงสุดนะก็ถือว่าได้อยู่เนี่ยบวกมาทั้งหมดสามสิบหกแต้มมาทุกคนครับน้ำตาจีไหลครับผมความจริงมันต้องบวกประมาณห้าสิบสองนะฮะถ้าผมติดที่หนึ่งในสามนะแต่เมื่อกี้ครับผมผมไม่คิดว่าเขาจะเล่น เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ครับผมผมห้าวไปหน่อยเว้ยคือแบบได้ใจไปหน่อยไงทุกคนโอเคครับสำหรับคลิปนี้นะครับการสอนไต่แรงสายเดินเกมแบบโซโล่ครับผม combo skill แบบอุ้มเมอร์ครับผมก็จบไว้เพียงเท่านี้นะถ้าเพื่อนชอบก็อย่าลืมพากันกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับก็ฝากร้านเพจอุ้มเมอร์ด้วยนะครับขายดีเกม Free Fire นะครับผมแล้วก็เพจ stream ของอุ้มเมอร์ด้วยนะครับและเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับใครกดไลค์กดแชร์แล้วขอบคุณมากๆนะครับผมบ๊ายบาย